รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนะครับเอิร์ธอติคุณอดุลโภคาธรคนดีคนเดิมในรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผมแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นคนเดิมครับก่อนหน้านี้ที่เราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วกับหมอกอล์ฟนะครับผมเธอคนนี้นี่โอ้โหเรียกได้ว่าทำหลายอย่างมากนะครับเป็นทั้งนักวิชาการเป็นทั้งสัตวแพทย์แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางอีกด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเธอก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ตามเอิร์ธไปเลยครับ ชิว คุณผู้ชมครับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงของเราในวันนี้นะครับก็ยังกับแขกรับเชิญคนสวยคนเดิมนะครับผมคุณหมอกอล์ฟณพิยาวัชระสกุลดิตนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเอิร์ธ
ในเทปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เจอกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ได้พูดถึงเรื่องราวของชีวิตในวัยเด็กแล้วก็พูดกันว่าโอ้โห คุณพี่หมอกอล์ฟ
การวางแผนชีวิตในวัยเด็ก
ใช่เป็นคนที่ตั้งใจและมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมากๆเลยทีเดียวแต่เราพูดจบปิดท้ายกันไปตอนที่เรียนคณะที่สัตวแพทยศาสตร์คณะ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ได้เรียนจบคณะสัตวแพทยศาสตร์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
ค่ะหลังจากที่เทปที่แล้วเนี่ยได้บอกไว้ว่าเราต้องวางแผนชีวิตใช่ไหมคะว่าหนึ่งเป็น สาวประเภท2ต้องวางแผนต้องเรียนหนังสืออันที่ 2จะต้องหาวิทยาฐานะให้ได้ใช่ไหมคะตอนนี้ได้มาละนะคะได้มาเป็นนายสัตวแพทย์ละอันที่3จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เพื่อที่เราจะได้มีกิจการส่วนตัวให้ได้
อ๋อ ครับเป็นเป้าหมายของเรา ครับ ครับ
นะคะ พอเราเรียนจบปุ๊บพี่ก็วางแผนเลยว่าเอ๊ะฉันจะทำอาชีพอะไรดีนะให้ได้มีรายได้แล้วรู้จักคนเยอะๆเพราะเราจะสร้างธุรกิจเราต้องมี
อืม
connection ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
นั่นแหละค่ะพี่ก็เลยเลือกบริษัทเอกชนเลยจากเป็นหมอเสร็จปุ๊บนะคะก็มาอยู่ field หมูเหมือนเดิมนะคะแต่ว่า มาทำเป็นนักวิชาการค่ะนะคะ
อ๋อ
ใช่หรือ
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเผื่อคุณผู้ชมจะลืมและสามารถไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับ <laughs> การที่ พี่หมอกอล์ฟได้เลือกที่คณะสัตวแพทยศาสตร์เนี่ยได้เลือกเป็นสาขาเป็นหมอหมู
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นเกี่ยวกับพวก
ใช่ค่ะ
ปศุสัตว์
ปศุสัตว์หรือการทำ production
ใช่ก็เลยต่อยอดจากการเรียนตรงนี้มาเป็นนักวิชาการ
ค่ะผลผลิต ค่ะ ถูกต้องค่ะหรือเป็น Technical Sales Representative นะคะหรือพนักงานขายที่ขายวัตถุดิบอาหารสัตว์นะคะวาง positioning ของวัตถุดิบค่ะ
อื ม ครับผม ครับก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักเลยเป็นอันดับแรก
ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะแต่ว่าเป็นงานที่หินมากๆนะเพราะว่าเป็นบริษัทเปิดใหม่และเพิ่งบุกเบิก
อ้าว
ตอนนี้ต้องตีโจทย์แล้วแหละอุ๊ยตายแล้วบริษัทนี้เพิ่งเปิดใหม่ฉันจะหารายได้ตรงนี้ยังไง
ครับผมทำไมตอนนั้นถึงรู้สึกว่าเราควรจะเอาตัวเองเข้าไปในบริษัทที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ที่มีความเสี่ยงมากมายครับ
เพราะว่าบริษัทที่เปิดใหม่นั้นเป็นโอกาสค่ะ ถ้าเราทำดีทำเกิดมันจะแจ้งเกิดในวงการได้ พอชื่อเสียงมันก็จะตามมาถูกต้องไหมคะ
อืม
บริษัทที่หมอไปอยู่เนี่ยคือบริษัท Power Forward แต่ด้วยความที่หมอเป็นคนตุ้งติ้งเขาจะเรียกบริษัท Power Puff Girl บริษัทนี้ขายของแปลกค่ะน้องเอิร์ธคนจะรู้จักปลายข้าวน้องเอิร์ธรู้จักใช่ไหมคะปลายข้าวมันจะเป็นเศษข้าวที่แตกๆออกมาจากจมูกข้าวเนาะ
ครับ ที่เอาไว้ เอาไว้ให้หมู
ถูกต้องเอาไว้ให้หมูหรือสัตว์กินนะคะ
ครับ
ตอนนั้นปลายข้าวแพงมากนะคะปลายข้าวแพงมากก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาในตลาด คือปลายข้าวเทียมหรือ Power Bowl นะคะ คนก็จะงงว่าอะไรคือปลายข้าวเทียมฉันไม่เคยเห็น
ครับ
หมูจะกล้ากินหรือเปล่ากินไปจะตายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อันนั้นคือโจทย์อย่างหนักเลยนะคะ
ครับ
โจทย์อย่างหนักเลยว่าฉันจะต้องทำตลาดตัวนี้ให้คนรู้จักให้ได้
อื
นะคะก็จะมีฟาร์มหนึ่งเป็นฟาร์มที่ขายของยากก็คือฟาร์มเจริญยิ่งยงที่พนัสนิคม
ม
เราก็มีโอกาสไปเสนอสินค้า ตอนนั้นเราก็แบบเอ๊ะทำยังไงดีนะเขาจะยอมรับเราไหม
ครับ
นะคะ The show must go on โชว์แล้วต้อง go on ค่ะ ต้องสู้ต้องลุย พี่ก็เข้าไป present เลยว่าตัวนี้นะคะมันทำมาจากมัน การที่เราจะตีแตกในโจทย์ธุรกิจให้ได้ เราจะไม่ขายของที่เลียนแบบ แต่เราต้องสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาให้มันแตกต่าง
ครับ
นะคะเราอย่าไปขายเพื่อเปรียบเทียบกับข้าวจริง เราต้องขายของเทียมในสิ่งที่ของจริงไม่มีเราถึงทำตลาดได้
อา แล้วตอนนั้นก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเลย
ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เดือนนั้นเนี่ยเป็นเดือนพิชิตสุดท้ายแล้วว่าอุ้ยถ้าเราตีโจทย์ตรงนี้ไม่แตกเนี่ยเราอาจจะต้องไปสมัครงานที่ใหม่เพราะเราไม่ผ่าน
ครับ
จากวันนั้นนะคะ ไปที่ฟาร์มเจริญยิ่งยงนะคะ จากยอด0 บาทกลายเป็นยอด3 ล้านบาท เฮียสั่งมาทดลอง300 ตัน
สุดยอดมาก
ค่ะ
นอกจากว่าเราจะเอาตัวเข้าไปในบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่แล้วเรายังจะต้องทำผลิตภัณฑ์ใหม่เรายังต้อง
ใช่
convince โน้มน้าวพวกใน เจ้าของฟาร์มต่างๆให้ลองใช้ของเราสิอย่างนี้ด้วย
ถูกต้องใช่
โอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นคนมีหัวธุรกิจ
ถูกต้องค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ การที่เราจะขายอะไรก็ตาม หรือทำตลาดอะไรก็ตาม ความรู้ของผลิตภัณฑ์สำคัญที่สุด
เราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ในสิ่งที่เราจะขาย
ถูกต้องค่ะ และอย่าขายของแบบเลียนแบบใคร
ครับนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแบรนด์ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เกิดแบรนด์ธุรกิจขึ้นมา เพราะจากการที่เราขายไปเข้าทีมนี่แหละทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการวาง position การวางการตลาดของสินค้าค่ะ อันนั้นคือตอนที่เราทำงานอยู่เนาะค่ะ
ครับผม ครับ ตอนนั้นที่เราได้ทำยอดขายถล่มทลายนี่เราถือว่าเราประสบความสำเร็จไปถึงจุดหนึ่งหรือยังครับเราพึงพอใจแล้วหรือยัง
ตอนนั้นพึงพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจากยอด0 บาทเนี่ยมาเป็นยอด3 ล้านในเดือนนั้นนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยด้วยคุณสมบัติที่ดีของผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้คนบอกต่อจากยอด0 บาทเป็น10 ล้านค่ะ
อือหือ
นะคะตอนนั้นถือว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานเริ่มโอเคละ
ครับ
อืมค่ะ จากงานที่เราได้เป็นนักวิชาการใช่ไหมคะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นน้องเอิร์ธเราก็จะมีเงินเดือนนะคะ มีค่าคอมมิชชั่นนะคะ มีค่าเช่ารถ รายได้เนี่ยรวมๆกันแล้ว รวมค่าคอมมิชชั่นด้วยเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ150,000 160,000ค่ะ
คุณพระครับผม
จริงค่ะ
นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้นหมอมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเราได้ซื้อรถนะคะ เราได้เก็บเงินเพื่อที่จะทำธุรกิจที่สำคัญ เก็บเงินเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในปี 55 และในปี 56 หมอได้ทำการผ่าตัดศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เสร็จเรียบร้อย
ครับผมเมื่อกี้ได้พูดคำหนึ่งว่ามีเงินเพียงพอที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนเพราะว่าคุณหมอกำลังจะพูดถึงเรื่องราวของธุรกิจที่เป็นแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพบกันช่วงหน้าครับ
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ การที่เราจะขายอะไรก็ตาม หรือทำตลาดอะไรก็ตาม ความรู้ของผลิตภัณฑ์สำคัญที่สุด
กิจกรรมสัญจรโรงเรียนเพียงหลวงเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโทรทัศน์ เพื่อเทิดพระเกียรติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติเพื่อเผยแพร่พระกรณียกิจ และสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อเด็ก และประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการโรงเรียนเพียงหลวงในทุกภาคส่วนในสังคม ได้เข้าไปให้การสนับสนุน บูรณาการทำงานร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน เรากำลังเดินทางไปกันที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลกันครับ ซึ่งจุดหมายปลายทางอยู่ที่โรงเรียนเพียงหลวง 4 และการเดินทางครั้งนี้ จากตัวเมืองสตูลอำเภอละงูประมาณ 60 กิโลเมตรครับ และต้องนั่งเรือเพื่อข้ามเกาะไปราว 30 นาที ต่อด้วยการนั่งซาเล้งอีกกว่า 2 กิโลเมตรครับ เด็กๆที่เรียนที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยเชื้อสายมุสลิมเกือบทั้งหมด ที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้ครับ และเนื่องจากพื้นที่แห่งนี้ห่างไกลจากความเจริญ และห่างไกลจากตัวเมืองมาก ชาวบ้านจึงช่วยกันลงมือ ลงแรง สร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมา ในปีพ.ศ. 2494 เพื่อให้เด็กๆมีสถานที่ศึกษา และได้เปิดเป็นโรงเรียนเพียงหลวง 4 บ้านสุไหงมูโซะ ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เมื่อปีพ.ศ. 2553 โดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ไปจนถึงประถม 6 และปัจจุบันมีเด็กนักเรียนทั้งหมด 30 คนครับ
ขอบคุณกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการที่มีโครงการดีๆมาให้โรงเรียน ซึ่งอยู่ในท้องถิ่นกันดารชนบทอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการในพื้นที่จังหวัดสตูลนะคะ รู้สึก ขอบคุณนะคะ โครงการนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ยังเล็งเห็นความสำคัญ ของเด็กๆในถิ่นทุรกันดารนะคะ ในพื้นที่บนเกาะเล็กๆนะคะ อยู่ใน ซอกหลืบนะคะของแผนที่ประเทศไทยนะคะดิฉันก็รู้สึกว่าขอบคุณนะคะ แทนเด็กๆ หวังว่าจะมีโครงการดีๆ อย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ ในพื้นที่จังหวัดสตูลของเราขอบคุณค่ะ
กิจกรรมสัญจรครั้งนี้เด็กนักเรียน ผู้ปกครองและภาคีเครือข่ายได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน อาทิกิจกรรมเล่าเรื่องผ่านกล่อง กิจกรรมเพียงหลวงหนึ่งใจเดียวกัน กิจกรรม NLP ครับ
ฉันรัก ทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ฉันรักประเทศชาติ ฉันรักหมู่บ้านของฉัน ฉันรักโรงเรียนเพียงหลวง ทุกคนตบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อย ทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมากเลย
ให้น้องๆได้เห็นถึงความห่วงใยที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่พระองค์ท่านมีต่อพวกเขา รวมถึงความสามัคคี ความร่วมมือของเหล่าภาคีเครือข่าย ที่ให้การช่วยเหลือมาโดยตลอด เด็กๆต้องการโอกาสที่จะพัฒนา โดยเฉพาะด้านการศึกษา ซึ่งเป็นทุนชีวิตที่จะทำให้เด็กๆเติบโตด้านร่างกาย และมีความเข้มแข็งด้านจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุข และสามารถเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนได้สืบไป สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนได้ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมทางการศึกษาของเด็กไทย ในโรงเรียนเพียงหลวง รวมไปถึงโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารอย่างต่อเนื่อง ตามภารกิจหน้าที่ และกำลังของท่านเท่าที่จะทำได้
อยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ อยู่กับพี่หมอกอล์ฟณัฐพิยาวัชระสกุลดิตนะครับผมจากที่ได้รู้เรื่องราวมาละว่าเรียนสัตวแพทย์มาเป็นนักวิชาการ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยได้ผันตัวมาทำธุรกิจละ
ค่ะ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงอยู่ๆได้มาทำธุรกิจ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะน้องเอ๋ยที่ถามว่าจากหมอหมูเนี่ยมาทำแบรนด์เครื่องสำอางได้ยังไงอันนี้ต้องตอบไว้เลยค่ะว่าเป็นจิตใต้สำนึกเมื่อตอนเป็นเด็กล้วนๆนะคะตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็เป็นเด็กผู้ชายเนาะทำยังไงให้สวยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากดูแลตัวเองแต่การที่เราจะซื้อเครื่องสำอางแพงๆมาดูแลตัวเองเนี่ยรายได้เราก็น้อยถูกไหมคะเราเป็นนิสิตนักศึกษาไม่สามารถที่จะซื้อได้นะคะซื้อได้ก็เครื่องสำอางตามตลาดนัดทั่วไปนะคะครีมอะไรบ้างก็ไม่รู้ใช้เข้าไปนะคะไม่มีโอกาสได้ซื้อ
ครับ
counter brand วันหนึ่งเนี่ยเรามานั่งคิดว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีนะเราจะทำยังไงล่ะถ้ามีโอกาสตอนนั้นคิดเป็นจิตใต้สำนึกเลยว่าถ้าเรามีโอกาสทำแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยเราจะทำแบรนด์เครื่องสำอางที่มีคุณภาพและราคาไม่แพงให้นิสิตนักศึกษาได้ใช้ที่สำคัญให้แม่เราได้ใช้ด้วยเพราะตอนที่คุณแม่ส่งเสียเราเรียนอ่ะคุณแม่ดูทรุดโทรมมากค่ะอืม
อ๋อมีด้วยความชอบอยู่แล้วและเป็นความที่อยากให้คนที่เขาไม่มีเงินซื้อของแพงๆได้ซื้อของที่มีคุณภาพเทียบเท่าของแพงๆถูกต้องไหมครับ
ใช่เป็นความชอบอยู่แล้ว ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วตอนนั้นเราเริ่มต้นยังไงครับ
ตอนนั้นเราเริ่มต้นยังไงใช่ไหมคะต้องบอกเป็นความโชคดีเลยเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหมอได้ไปเดินฟาร์มฟาร์มหนึ่งเป็นฟาร์มเล็กๆนะคะไปเดินดูหมูดู การเจริญเติบโตของลูกหมูนะคะหมูเล็กรุ่นขุนคราวนี้เนี่ยมีพี่ที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาบอกน้องก๊อฟหนูน่ะอ้อนแอนอรชรอย่างเงี้ยทำไมไม่มองหาธุรกิจที่เป็นของตัวเองอันนี้เราก็เกิดไอเดียละเฮ้ย แล้วพี่อยากจะให้หนูทำอะไรล่ะที่เป็นธุรกิจของตัวเองเขาบอกเขาก็แนะนำว่าตัวพี่เองเนี่ยมีญาติที่ทำแบรนด์เครื่องสำอางนะคะเป็นโรงงานนี้โรงงานใหญ่มากเลยนะคะติด1 ใน 5ของประเทศมีใบ cert ทุกอย่างพร้อมน้องก๊อฟไม่ลองเปิดใจทำแบรนด์เครื่องสำอางดูล่ะ นะคะเราก็เลยคิดว่าอุ๊ยโอกาสมาต้องคว้าเอาไว้ก็เลยทำแบรนด์เครื่องสำอางน้องเอิร์ธคะสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกกับเยาวชนก็คือต้องรักการอ่านค่ะเพราะว่าการอ่านเนี่ยหนังสือเป็นมิตรที่ดีที่สุดสำหรับเราเราจะได้ข้อคิดดีๆหลายๆอย่างในเรื่องของการปลุกใจทำให้เรามีพลังค่ะตัวพี่เองเนี่ยพี่ชอบอ่านของพันโทอนันต์ชินบุตรค่ะ5พลังในการปลุกแรงบันดาลใจแห่งชีวิตและในฝั่งตะวันตกนะน้องเอิร์ธคะพี่ชอบอ่านของคุณไบรอันเทรซี่และก็จอห์นซีแม็กซ์เวลส์ค่ะเพราะว่าท่านทั้งสองเนี่ยจะเขียนเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการตลาดและภาวะผู้นำสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะตอนแรกเราต้องเป็น no name ก่อนเนาะต้องสร้างแรงบันดาลใจและมีกำลังใจ สำหรับการเดินหน้าของธุรกิจนะคะหนังสือสองเล่มเนี้ยดีมากๆรวมของอาจารย์ พันโทอนันต์ชินบุตรซึ่งหมอเนี่ยเป็นแฟนคลับของเขาเลยค่ะ
เราได้เจอตั้งแต่ทำมานี่เราได้เจออุปสรรคอะไรที่หนักหนาสาหัสบ้างไหมฮะ
เจออุปสรรคหนักหนาสาหัสใช่ไหมคะเจอแน่นอนค่ะทุกธุรกิจมีอุปสรรคเสมอค่ะอันแรกเลยตอนที่ทำธุรกิจเปิดแบรนด์ได้ไม่นานเนี่ยคุณพ่อหมอเสียค่ะ ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราแบบเฮ้ยเราต้องสู้นะเออเราต้องสู้เราต้องทำมันให้ดีที่สุด
อ๋อ เรายิ่งเกิดแรงผลักดัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะความฝันนั้นยิ่งใหญ่มากเราต้องประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ให้ได้
ในตัวเราเลย
ค่ะ
ครับผมชอบที่ได้รับโอกาสในการทำสิ่งที่รัก
ค่ะ
จากการที่เราทำสิ่งที่เรารักตั้งแต่แรกของหมอนั่นก็คือการทำเกี่ยวกับฟาร์มปศุสัตว์
ใช่ค่ะ
ก็มีคนจากฟาร์มปศุสัตว์มาบอกต่อสิ่งที่ ดีอีกอย่างหนึ่งอีกที่เราชอบเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะนอกจากเราวางแผนชีวิตให้ดีแล้วใช่ไหมคะอย่างที่หมอบอกหนึ่งคุณเราได้เป็นผู้หญิงแล้วได้เป็นหมอแล้วได้ทำกิจการส่วนตัวแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องวางแผนชีวิตให้ดีค่ะ
ครับ ครับ ครับผมโอ้โฮดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่ว่าเรายังต่อกันช่วงหน้านะครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับแง่คิดดีๆในชีวิตแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆจากพี่หมอกอล์ฟกันดีกว่าเพราะฉะนั้นพักกันสักครู่เดียวกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
เฮ้ยเราต้องสู้นะเออเราต้องสู้เราต้องทำมันให้ดีที่สุดเพราะความฝันนั้นยิ่งใหญ่มากเราต้องประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ให้ได้
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
คุณผู้ชมครับอยู่กับคุณหมอกอล์ฟ ณัฐพิยา วัชระสกุลดิษฐ์ในเบรกสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงของเรานะครับผมในชีวิตของคุณหมอก๊อฟเนี่ยเราก็ได้ทราบกันมาแล้วว่ามีการวางแผนแล้วก็ <coughs> มีคนคอยช่วยเหลือต่างๆนานาแต่ว่า มันก็ต้องพบเจออุปสรรคต่างๆอยู่โดยตลอดเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณหมอมี อยากจะให้สรุปว่าเราสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่เราพบเจอได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะเราต้องมองไว้เลยว่าอุปสรรคเหมือนยาวิเศษค่ะยิ่งเจออุปสรรคมากยิ่งสตรองมากทำให้เราฉลาดมากขึ้นและเรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่เราต้องมีคืออย่าท้อและอย่ากลัว
ครับ
นะคะจงกล้าหาญและมีเมตตาเมตตากับตัวเองและเมตตากับผู้อื่นค่ะ
ครับ
อย่าหยุดคิดอย่าหยุดฝันอย่าหยุดทำอย่าหยุดดีอย่าหยุดค่ะแน่นอนปัญหามันมีทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่กำลังใจต้องดีที่สุดค่ะ
โอ้โหอย่าหยุดนะครับคุณผู้ชมฟังแล้วอยากจะลุกขึ้นไปทำอะไรสักอย่างขึ้นมา
อย่าหยุดค่ะ <laughs> ดีมากค่ะ
<laughs> รู้สึกมีพลังมากครับ
เราอย่าหยุดค่ะเราอย่าหยุดคิดอย่าหยุดฝันเพราะความฝันคือแรงบันดาลใจสูงสุดของเราสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้พี่เนี่ยก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆที่มีมาในชีวิตได้ก็คือคำสอนทองคำของแม่อันแรกเลยก็คือคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทำในสิ่งที่ดีได้แน่นอนนะการเลือกเกิดเลือกเกิดไม่ได้เนาะจะเลือกทำได้แน่นอนขึ้นอยู่กับการวางแผนและความคิดอันที่สองเนี่ยคนล้มอย่าข้ามให้อภัยคนให้เป็นแล้วเราจะได้กัลยาณมิตรมหามิตรตามขึ้นมาหลักการทำธุรกิจนะคะถึงหมอจะเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจของผู้ร่วมงานนะคะทุกคนมีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าไม่มีกำลังใจไม่สามารถฝ่าฟันไปได้กำลังใจสามารถสร้างแรงบันดาลใจสร้างเงินสร้างชื่อเสียงสร้างความสุขให้กับทุกชีวิตได้ค่ะ
ครับ ครับ อืม โอ้โหคุณหมอได้พูดไปครบมากๆเลยจนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะถามอะไรเลยนะครับ <laughs>
<laughs> อะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นครับแต่ผมอยากจะให้พูดถึงเรื่องของ เด็กรุ่นใหม่เยาวชนแล้วก็ รวมไปถึงผู้ปกครองดีกว่าที่เขาอาจจะกำลังดูรายการของเราอยู่นะครับน้องๆที่ได้ดูพี่หมอกอล์ฟแล้วรู้สึกว่าเอ้ย เราก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตแบบเขา หรือว่าผู้ปกครองที่ดูแล้วรู้สึกว่าอยากให้ครอบครัวได้อบอุ่นเข้าใจกันแบบครอบครัวพี่หมอกอล์ฟอยากจะพูดอะไรถึงคนดูไหมครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆรุ่นหลังนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเข้าใจในครอบครัว
ครับผม
หมอเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างและใจดีนะคะย่อมเข้าใจลูกแน่ขอเพียงเรามีการพูดคุยกันเปิดใจถามกันและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะหนูๆน้องๆทั้งหลายเนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้อยู่กับพ่อแม่จงดูแลพ่อแม่ซะ
ครับ
วันหนึ่งสายป่านขาดขึ้นมาเนี่ยนะคะเราจะไม่ได้ดูอย่ารอ อย่ารอวันที่เรามีเงินเดือนค่ะ เพราะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยมาไม่ถึงคุณอาจจะได้ส่งสังฆทานแทนเงินเดือน ดูแลพ่อแม่ซะตั้งแต่วันนี้ที่มีลมหายใจค่ะน้องเอิร์ธสำคัญที่สุดสิ่งที่พี่อยากบอก และความรักของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะทำให้น้องเอิร์ธและน้องๆทุกคนเนี่ยมีความกล้าที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ค่ะ
โอ้โห ถ้าพี่ก๊อฟไปได้ประกวดนางงามนี่ผมว่ามีสิทธิ์ได้มงกุฎนะฮะ การตอบคำถามนี่ช่างฉะฉานแล้วก็พูดดีมากเลย จนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เคยได้วางแผนไว้ในสิ่งต่างๆ ว่าเราอยากจะเป็นคนที่สวยรวยและเก่ง ตอนนี้ก็ถือว่าทำได้แล้ว มีการวางแผนอะไรในอนาคตไปอีกไหมฮะ
ทำได้แล้วบางส่วนค่ะได้เป็นผู้หญิงละได้มีอาชีพละรวยยังไม่รวยค่ะยังต้องสร้างต่อไปและวางแผนในชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ
ครับ อืม
การจะทำธุรกิจอะไรต่อไปหรือเปล่าเนี่ยก็คือต้องการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในทุกจังหวัดมากขึ้น
อ๋อจนถึงตอนนี้เราได้ขยับขยายกิจการของเราไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ ประมาณ10จังหวัดแล้วค่ะ ค่ะ
ก็ยังไปต่อได้อีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของเรามันก็ยังต้องก้าวหน้าต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมก็เช่นกันนะครับ วันนี้ได้รับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆส่งกลับไปและนำเอาไปต่อยอดกับชีวิตของตัวเองได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณหมอกอล์ฟมากๆเลยวันนี้ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราถึง2เทปด้วยกันนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
โอ้โหเวลาของเราได้หมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้มีอยู่ทุกๆตอนเลยในรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องติดตามให้ครบทุกตอนนะครับวันนี้ผมหมอกอล์ฟแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอให้มีวันที่ดีและมีพลังในการใช้ชีวิตครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะหนูๆน้องๆทั้งหลายเนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้อยู่กับพ่อแม่จงดูแลพ่อแม่ซะ
ครับ
วันหนึ่งสายป่านขาดขึ้นมาเนี่ยนะคะเราจะไม่ได้ดูอย่ารอวันที่เรามีเงินเดือนค่ะเพราะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยมาไม่ถึงคุณอาจจะได้ส่งสังฆทานแทนเงินเดือนดูแลพ่อแม่ซะตั้งแต่วันนี้ที่มีลมหายใจค่ะน้องเอิร์ธสำคัญที่สุด
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
มาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง